สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ มื้อนี้คลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อย อาจจะว่าต่อจากคลิปที่แล้วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่ามาถึงที่ทำการทำงานของอีหลาน้อยสำหรับเมื่อคืนนี้ก็คืออยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะอำเภอลำลูกกาสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของความบอกได้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่หลายผู้หลายคนกะเห็นอยู่เป็นประจำแต่แอดเพ่นอยากจะมาเว้าว่ามันเป็นเรื่องราวที่แปลกและเกิดขึ้นกับอีหลาน้อยแบบนี้ทุกมื้อใส่คำว่าทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มต้นเท้าความตั้งแต่ลงรถมาก็มีการขอถ่ายรูปแบบตั้งแถวยาวเหยียดแล้วก็มีการมอบเงินใส่มืออีหลาน้อยแทบทุกคนว่าจังสั่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่ามันเกิดหยังขึ้นหลายผู้หลายคนที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้มีความคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องว่าเกิดอีหยังขึ้นกับอีหลาน้อยเป็นระยะเวลายาวนานถึงหนึ่งปีแล้วแบบนี้แล้วหลายผู้หลายคนก็ว่าอีหลาน้อยรับเงินแบบนี้ทุกมื้อหลายคนอาจจะคิดเด้แม่นบ่คะพี่น้องว่าอีหลาน้อยได้เงินแบบนี้จังใดแน่เอาว่ามาจากทางใดแน่ดีกว่าเริ่มต้นจากถ่ายรูปรับเงินต่อมาก็คือมานั่งกินข้าวอยู่บ่ว่าจะเป็นพ่อยุทธบ่ว่าจะเป็นอ่าพ่อการใช้ลือไผก็ตามที่มีการไลฟ์สดแล้วจะมีการบอก เอฟ ซี ในช่องก็สิบอกว่าฝากเงินให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแน่เฮาบ่รู้นำว่าอีหลาน้อยสิได้ซุมื้อบ่แต่สำหรับมื้อคืนนี้พ่อยุทธก็ได้นำมอบให้โดยบ่รู้จำนวนแอดเพ่นเองก็อาจจะซองบ่ถึงตรงนั้นก็ได้แต่รู้ว่า เอฟ ซี ฝากมาให้นั่นคืออีกจุดหนึ่งพอแต่ว่ากินข้าวแล้วเตรียมตัวเสร็จภารกิจอีหลาน้อยเฮ็ดหยังแน่อีหลาน้อยสิไป sound check พี่น้องบัดนี้เอิ้นว่าไป check sound check sound ก็ได้เงินอีกพี่น้องแม่นบ่คะนี่จะบ่ให้บอกค่ะว่าเป็นเรื่องราวน่าเหลือเชื่อแม่นบ่คะ check sound อีหลาน้อยก็ได้เงินอีกพี่น้องแล้วระหว่างการ check sound อีหลาน้อยหน้าตายังบ่ทันได้ตกได้แต่งใดๆมีความเป็นเด็กน้อย innocent เป็นคนผู้หนึ่งที่ปกติที่เป็นเด็กน้อยไร้เดียงสา บอกว่ายังบ่ได้แต่งหน้าแต่งตา หน้าสดเนาะพี่น้องเนาะ ร้องเพลง เอิ้นว่า mix เสียง รู้จังหวะจะโคนว่าตัวเองขาดหยังเพิ่มหยังเติมหยังบอกกับ ทาง ผู้เพิ่นเตรียมเสียงเตรียมนี่เขาเอิ้นว่า check sound อีหลาน้อยก็ได้รับตังค์อีกพี่น้อง คิดเบิ่ง อีหลาน้อยได้ตังค์อีกพี่น้อง แล้วจบจากนั้นก็มีการมาเตรียมตัวรอขึ้นเวทีแต่งหน้าแต่งตา แล้วเขาไปเบิ่งในเต็นท์บาดนี้พี่น้อง แม่หน่อย และทีมงานบอกเลยว่า ทำการเฮ็ดมาลัยแบบ บ่ได้เงยหน้าเงยตาเลยพี่น้อง นี่จะเป็นลักษณะของการเกิด มาลัยออนไลน์เกิดขึ้นทุกมื้อ บอกว่าแม่หน่อยกับทีม ที่เฮ็ดมาลัยนี่บ่ได้เซาตีนเซามือ บ่ได้เซามีแฮงนั่นคือ รางวัลออนไลน์หรือเอิ้นว่า มาลัยออนไลน์ที่แม่หน่อยได้รับ บ่ว่าจะทางออนไลน์บ่ว่าจะทางฝากไผมาจั่งใดแบบใด หน้างานเอ่ยหยังเอ่ยตรงนี้บ่สามารถสิรับทราบได้นำแต่รู้แต่ว่ามาเฮ็ดมาลัย สารพัดทั้งมาลัยพวงใหญ่พวงน้อย ใส่ข้อไม้ข้อมือ สารพัด นี่คือที่มาของ รางวัลอีหลาน้อย เว้าจั่งใดก็บ่คักเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากขึ้นเวทีบาดนี้ บ่ว่าจะได้รับมาลัยจากออนไลน์ จากที่แม่น้อยร่วมมือกันเฮ็ดกับทีมนี่แบบหัวสักหัวขวม บอกเลยว่าหัวสักหัวคว่ำบ่ได้เซาตีนเซามือบ่ได้เงยหน้าเงยตา เอาจนเสร็จให้ทันอีหลาน้อยขึ้นคอนเสิร์ต ก่อนสิขึ้นคอนเสิร์ตอีหลาน้อยก็ทำการไหว้พระไหว้พ่อเป็นเรื่องปกติขอพรจากพ่อ แต่พอจะขึ้นเวทีไปเท่านั้นล่ะพี่น้อง มาลัยออนไลน์บ่พอติบไม้ติบมือ ที่อีหลาน้อยไปหยุดแต่ละจุดในการพบปะ เอฟ ซี นั่นก็เป็นอีกหลายตะกร้าเลยพี่น้องบอกว่า ใส่ตะกร้าที่หมอครูหมอนอิงถือขึ้นไปนั่นล่ะ ไอ้เฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งนำตลอดเนาะพี่น้องเนาะบางมื้อนี่ขยับนิดหน่อย ขยับจากจุดนี้ไปจุดนั่นจุดนั่นจุดนี้โซว่าสิฮอด ครบหน้าเวที ฮ้องเพลงจบพอดี สำหรับหนึ่งคอนเสิร์ตอีหลาน้อยฮ้องประมาณห้าเพลง ถึงหกเพลงถ้าบ่มีศิลปินรับเชิญอีหลาน้อยก็สิฮ้องประมาณนี้ บอกเลยว่า บ่มีผู้ใดนั่งร้องเพลงได้โดนทอยอีหลาน้อยพร้อมเอ้าความมหัศจรรย์เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีหลาน้อย บ่พอมื้อคืนนี้หลังจากลง จากการแสดงคอนเสิร์ตยังไปต่ออีกพี่น้อง ไปต่อร้านอาหารอีสานลำเพลินอีกพี่น้อง ไปตรงนั้นคิดว่าสิได้ติปอีกบ่พี่น้องคือตามกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดเพ่นกะมีมาฝากประมาณนี้ นะคะ เป็นเรื่องเล่าของอีหลาน้อยที่เกิดความ มหัศจรรย์และถือว่าเป็นความ ที่หลายผู้หลายคน อาจจะคิดนำคิดตามอยู่เอาก็ถือว่ามื้อนี้ได้มาลำดับให้ฟังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดกดแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆและที่สำคัญก็คือคอมเมนต์เข้ามารัวๆอยากจะแสดงความคิดเห็นอีหยังถึงอีหลาน้อยคอมเมนต์เข้ามาเลยพี่น้องประเดี๋ยว แอดเพ่นสิได้มีโอกาสไปเจอเจออีหลาน้อยในวันที่สิบเอ็ดเพิ่นสิมาอุดรพี่น้องยี่สิบสี่เพิ่นสิมาอุดรเดี๋ยวแอดเพ่นสิไปบอกให้ฟังคอมเมนต์เข้ามารัวๆเลยพี่น้องฝากแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เอ บี เจ ที่สอยหอยตามมานั่นคือช่องของแอดเพ่นกดออกปั๊บเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้นะคะแอดเพ่นเองก็ได้รับความกรุณาจากบอสโจต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพ่นเชิญติดตามรับชมท้ายคลิปเลยทันทีเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆสู้ทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ